จะเรียกว่าพิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพแทบแตกก็ว่าได้นะคะเพราะแค่พี่ก้องสหรัถค่ะเดินมาที่ลานจอดรถก็โดนรุมถ่ายรูปตลอดทางจนมาถึงขอบเวทีเลยนะคะเจ้าตัวแบบเอ๊ะอย่าเพิ่งนะผมสงสัยว่าเสียงกรี๊ดนี่แฟนคลับรุ่นจิ๋วหรือว่าเสียงคุณพ่อคุณแม่กันแน่นะคะเดาไม่ออกจริงๆแต่ที่ตัดสินใจมาขึ้นเวทีร่วมกับมูลนิธิคุณวันนี้เพราะเป็นการเสวนาหัวข้อความรักที่ส่งต่อนะคะไม่ได้มาคนเดียวด้วยมีศิลปินรุ่นใหม่ค่ะภูวินตั้งศักดิ์ยืนและต้นกล้านิปุน Mister Supranational Thailand 2021 ด้วยนะคะ ก็มีการถามกันว่าความรักที่พี่ก้องอยากส่งต่อคืออะไรนะคะพี่ก้องก็บอกเลยว่าอยากส่งต่อความรักสิ่งแวดล้อมให้กับเยาวชนนี่แหละค่ะว่าแต่จะต้องส่งกันด้วยวิธีการยังไงนะคะไปฟังเสียงพี่ก้องกันค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้ที่มาร่วมงานกับมูลนิธิคุณนะครับ ก็มาเรื่องของการปลูกฝังเยาวชนเด็กๆนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันเด็ก ก็อยากจะปลูกฝังให้เด็กๆนั้นช่วยกัน ลดเรื่องของภาวะโลกร้อนด้วยการแยกขยะนะครับ reuse reduce นะครับนำขยะกลับมาใช้ใหม่ แล้วก็เรื่องของการดูแล หมาแมวจรจัดนะครับ หลักๆ เราก็จะพูดเรื่อง 2 เรื่องนี้ครับวันนี้ครับ
ก็อยากจะบอกว่า สิ่งทุกสิ่งที่เขาบอกเนี่ย ก็คือเป็นสิ่งที่ดีต่อโลกคือยังไงยังไงโลกนี้ก็เป็นของเรา เราต้องใช้มันต่อไป เราต้องอยู่ร่วมกับมันด้วย ดังนั้นเนี่ยเราต้องเก็บรักษามันไว้ให้ดีครับ และในฐานะคนรุ่นใหม่เนี่ยผมก็รู้สึกว่าคนรุ่นใหม่เองก็ต้องทำตามแบบนี้เหมือนกัน เป็นตัวอย่างให้เด็ก ถ้าเราจะไปบอกให้เด็กทำแบบอย่างหนึ่งแต่ว่าคนรุ่นผมไม่ทำตามที่สอนเด็กเนี่ยเขาก็จะไม่เชื่อฟังพวกเรา ดังนั้นเราต้องเริ่มทำก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะทำตามครับ
เด็กๆเขาก็ช่วยกันตอบคำถามนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเด็ก ๆ วันนี้โชคดีมากๆเลย ย้อนกลับไปในวันที่เราเป็นเด็กเนี่ย เราก็จะมีคนมาคอยบอกอย่างนี้แหละ ว่าให้เราทำแยกขยะนู่นนี่นี่นั่นเพื่อดูแลสิ่งแวดล้อม แล้วเรานะครับในฐานะผู้ใหญ่ทุกวันนี้เราก็ต้องทำหน้าที่เลย เพราะว่าเด็กๆ ในวันต่อไปเนี่ยจะเป็นคนที่ต้องอยู่บนโลกใบนี้ต่อไป ถ้าเราอยากให้เขาอยู่บนโลกที่ดี เราก็ต้องดูแลโลกที่ดี แล้วก็สอนให้เขาดูแลโลกด้วยครับ
เรื่องสิ่งแวดล้อมไม่ใช่อะไรที่ไกลตัวนะคะสามารถเริ่มได้ง่ายๆจากในบ้านค่ะพี่ก้องเองก็เล่าว่ามีการนำเศษอาหารไปหมักเป็นปุ๋ยด้วยนะคะแล้วก็แยกขยะเพื่อส่งต่อให้กับคนที่ต้องการนำไปรีไซเคิลซึ่งพี่ก้องเชื่อว่าหากเยาวชนรุ่นต่อไปทำตามแบบนี้ทุกคนโลกใบนี้น่าอยู่อย่างแน่นอนนะคะ